ครับซ่อมพัดลมเชียงรายสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ สืบเนื่องมาจากมีหลายท่านนะครับถามว่าเวลา แกะเอาขดลวดนะครับ ในสตาร์เตอร์ออกยังไงคือคืออันนี้เป็นเป็นเป็นขดลวดที่อยู่ใน หัวกะโหลกของพัดลมนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพัดลมรุ่นไหนยี่ห้อไหนมันก็จะคล้ายๆกันแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆกันดังนั้นแล้ว บางทีเราจะ แกะเอาขดลวดคือบางทีมันมันมันช็อตมันไหม้มันเสียแล้วเราต้องการพันพันลวดใส่ใหม่อย่างเงี้ยนะครับเราก็คือคง แท่งเหล็กตรงเนี้ยเอาไว้คือแท่งเหล็กอันนี้มันมันมันไม่เสียหายนะครับ เราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแต่สิ่งสิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือเจ้าขดลวดตรงนี้นะครับ ขดลวดนะครับที่เราพันพันเอาไว้ดังนั้นแล้วจะแกะออกยังไงอย่างเงี้ยนะครับหลายท่านก็ถามมาว่ามีวิธีการแกะจริงๆแล้ว ผมก็เหมือนกับว่าผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับแต่แต่ทำไว้ไว้นานละนะครับ ก็หรือท่านจะไปดูคลิปของคนอื่นนะครับเขาน่าจะใน YouTube นะนะครับเขาน่าจะมี มีมีสาธิตเอาไว้บ้าง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เมื่อท่านถามมาเราก็จัดไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่เวลาผมจะ เอาขดลวดตรงนี้แกะออกเนี่ยนะครับแต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับ เรา ก็คือไม่เหมือนกันนะครับเวลาเราจะเอาขดลวดตรงนี้ออกนะครับคือบางคนเขาก็ใช้ เลื่อย เลื่อยตัดเหล็กอะนะครับเลื่อยเล็กๆนะครับตัดตัดตรงเนี้ยนะครับตัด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 รอบเลยแล้วก็ยกเอาตรงนี้ออกนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ เหล็กกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งนะครับมันก็จะโผล่ไปอีกด้านอันนี้ก็อีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทำได้นะครับในส่วนตัวของผมก็คือผมใช้การตัดเอานะครับ อุปกรณ์เดี๋ยวดูอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการตัดนะครับ ก็คือใช้คีมตัวนี้ คีมตัวนี้คือบอกก่อนว่าเราใช้กรรไกรกรรไกรที่เราตัดผ้านะ <laughs> เอามาตัดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันขดลวดมันหนาครับขดลวดมันหนาบางขดลวดถ้าเป็น มัดใหญ่ๆก็เกือบจะเท่าปากกานะครับความใหญ่นะครับก็ กรรไกรทั่วไปตัดไม่ได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ใช้คีมนะครับคีมแบบนี้นะนะครับคือต้องเป็นคีมแบบนี้นะครับ คีมแบบนี้เขาตัดไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับสังเกตไหม อันนี้น่าจะเป็นคีมแบบที่เขาใช้ตัด ใช้ตัด แผ่นแผ่นสังกะสีอะนะครับแผ่นสังกะสีแบบเนี้ยนะครับคืออันนี้ก็ทำทำจากจากแผ่นเหล็กนะครับแผ่นสังกะสีหนาๆนะครับเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมันคือเขี้ยวอะนะครับเขี้ยวของเขาจะ เป็นหยักๆนะครับถ้าเรามองใกล้ๆนะ นะครับ เดี๋ยวนะ อ่าฝั่งนี้ มันจะเคี่ยวเคี่ยวมันจะเป็นหยักๆเล็กๆนะครับซึ่งเวลาซึ่งเวลาเราตัดแผ่นแผ่นเหล็กลวดนะครับแผ่นเหล็กหรือว่าแผ่นสังกะสีเนี่ยมันจะตัดได้นิ่มมากนะครับเสร็จแล้วก็มันก็จะกิน เนื้อ มันจะกินในเนื้อแผ่นเหล็กได้ได้ง่าย นะครับดังนั้นแล้วมันมีความคมด้วยนะครับผมก็เลยใช้ คีมแบบเนี้ยนะครับซึ่งถามว่าซื้อที่ไหนก็ตามร้าน ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ ก็มีเยอะนะครับหลายๆที่ นะครับ เวลาเราไปซื้อเราก็บอกกันแล้วกันว่าเป็น ครีมครีมตัดแผ่นเหล็กอย่างเงี้ยนะครับก็ ลักษณะประมาณเนี้ยนะครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์พระเอกเลยนะครับสำหรับผมนะนะครับ ก็ผมจะใช้ครีมตัวนี้ในการตัดนะครับนอกจากนี้แล้วก็อาจจะมี อันนี้ครีมทั่วไป ก็เอาไว้ในการจับแล้วก็บิดงัดออกนะครับเวลาเราใช้ตัวนี้ตัดตัดตัดขาดแล้วใช่ไหมตัดขาดแล้วผมก็ใช้ครีมตัวนี้นะครับในการจับแล้วก็บิดงัดออกง่ายออกง่ายนะครับ ส่วนตัวนี้ไขควงก็เอาไว้แทะๆงัดงัดโน่นนี่นั่นนะครับก็ ใช้เป็นบางครั้งแต่หลักๆนะครับหลักๆผมจะใช้สองตัวนี้ สองตัวนี้ขาดไม่ได้ <laughs> สำหรับผมนะนะครับ วิธีการทำนะครับวิธีการทำนะ ก็ สมมติขดลวดนี้มันเสียแล้วเราไม่ใช้แล้วเราต้องการพันขดลวดใหม่นะครับผมก็จะใช้ครีมเนี้ยนะครับในการสอดเข้าไปสังเกตไหมนะครับมันจะมีร่องเล็กๆสามารถที่จะทำใช้ปลายครีมเนี่ยสอดเข้าไปเสร็จแล้วก็สอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ตัดได้เลยนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้สาธิตตัดจริงนะ <laughs> เพราะว่าอันนี้ผมตัดไม่ได้ครับมันมันยังดีอยู่นะ <laughs> มันสภาพมันใช้ได้อยู่นะครับแต่ผมคือ หาพยายามหาไอ้ไอ้ไอ้ขดลวดที่มันเสียๆแล้วก็ก็หาไม่เจอนะครับก็ไม่รู้ว่าผมเอาไปไว้ที่ไหนหมดนะนะครับ เอ่อ เวลาผมตัดนะครับผมก็จะสอดแบบนี้นะครับสังเกตนะสอดแบบนี้ เออสอดแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันสอดลึกเกินไปมันมันมันก็ติดร่องนะครับสอดสอดเข้าไป นะครับ อ่าเสร็จแล้วผมก็ตัดเลยนะครับค่อยๆตัดค่อยๆตัดค่อยๆตัดเออ สังเกตนะครับหนึ่งขดสองขดสามขดสี่ขดนะครับสมมติมันมีแปดขดใช่ไหมแปดขดผมก็ตัดเลยแปดครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม ตรงไหนอีก สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็ตัดเลย ตัดด้านนี้ด้านด้านเดียวก็พอนะครับแล้วแล้วอีกด้านหนึ่งตัดไหมส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ตัดนะนะครับผมตัดข้างเดียวเสร็จแล้วส่วนด้านนี้ ด้านนี้ผมก็ใช้ครีมนะครับ ครีมจับแล้วก็บิดได้เลยนะครับจับแล้วก็ดึงแบบนี้มันไม่ออกนะครับเพราะมันแน่นมากนะครับดังนั้นแล้วเราก็ ออกแรงโดยการ จับนะครับเสร็จแล้วก็งัด ซ้ายงัดขวางัดซ้ายงัดขวานะครับมันก็จะค่อยๆถอนออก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 แบบนี้นะครับคือเสียดายวันนี้ผมไม่ได้สาธิตจริงให้ดู <laughs> มีเพียงแต่ทฤษฎีนะครับเพราะว่าผมไม่มีไอไอสตาร์เตอร์ขดลวดจริงให้ สาธิตในการนะครับในการตัดในการงัดออกนะครับก็ ส่วนใหญ่ผมทำนะมันก็ไม่ไม่เกินสิบนาทีนะ นะครับมันก็ออกละออกหมดเลย นะครับหลังจากที่เราออกเสร็จเราก็สามารถที่จะ ทำความสะอาดนะครับใช้แปรงใช้อะไรต่างๆขัดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างที่ผมเคยตัดไว้แล้วนะครับอันนี้วางวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมผมก็มีตัวอย่างที่ผมตัดละนะครับคืออันนี้ ผมเคยตัดมาละแต่ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับตรงนี้คือเป็นรอยที่ผมตัดนะครับด้านนี้คือผมที่ว่าผมดึงออกนะครับเดี๋ยวผมสาธิตตรงนี้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับในการตัด นะครับ ใช้ครีมนะครับสอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ตัดนะครับผมอ่าอ่าผมตัดแล้วครับหนึ่ง สอง สามตัดนะครับ อัน ขาดเลยครับขาดกระจุยกระจายเลยครับอ่าอีกรอบนึงนะอ่ายังยังเหลือตรงนี้อีกนิดนึง ขาดเลยครับผมคมมากครับคมมากคือคือเขามีเขาเรียกว่าแรงแบบแรงบีบอะนะครับเอ่อเราอย่าประมาทแรงปลายแหลมๆเล็กๆนะนะแต่ตรงนี้เขาใหญ่มากนะครับสาเหตุ การออกแบบของเขาผมก็ไม่ทราบนะนะครับตรงนี้เล็กแต่ตรงนี้ใหญ่นะครับน่าจะ ใช้แบบแรงแรงบีบตรงนี้ใช่ไหมนะครับน่าจะเป็นการออกแรงนิดเดียวแล้วก็ตรงนี้มันก็มีแรงอัดแรงบีบแรงตัดเยอะมากนะครับด้านหนึ่งตรงนี้เขาก็คมด้วยนะครับสามารถที่จะตัดแบบขดลวดแบบ ใหญ่ขนาดนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็กระจุยกระจายไปหนึ่งอันนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ยิ่งง่ายเพราะว่าเป็น เล็กมากนะครับเส้นเล็กนะ ตัดง่ายนะครับ นะอันนี้ผมตัดทีเดียวเลยนะนะครับหนึ่ง สอง สาม กระจุยกระจายเลยครับ สังเกตนะครับเรียบมาก สังเกตตรงตรงตรงปลายนะกล้องกล้องไม่ค่อย โฟกัสก็ไม่เป็นไรนะครับคือ ตัดได้เรียบ นะครับคมด้วย มาดูอีกอันหนึ่งนะนะครับอันนี้เป็นแบบ ใหญ่เลยนะครับ เป็นขดใหญ่นะอันนี้น่าจะ ยี่สิบสองนิ้วอันนี้ไม่แน่ใจนะครับหรือว่าสิบหกนิ้วอ่ะนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ สอดเข้าไปเสร็จแล้วก็ตัดเหมือนกันนะครับคือมันคมมากเลยนะครับ คมมากเลยนะ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย แม้แต่คือมันสามารถที่จะตัดเส้นเล็กๆก็ได้นะครับเส้นเล็กๆแบบเนี้ยเล็กแบบเนี้ย เล็กๆแบบเนี้ยนะครับ <laughs> ยิ่งง่ายเลยนะครับ คือมันตัดได้ขาดหมดอะนะครับตัดขนาดไหนได้หมดอะนะครับ แม้แต่ แม้แต่กระดาษนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ดูกระดาษแบบนี้ อันนี้ผมก็ไม่เคยตัดนะกระดาษอะ <laughs> ส่วนใหญ่จะตัดแผ่นเหล็กนะครับกระดาษก็น่าจะตัดได้นะ นี่นะครับ เออ เออสารพัดประโยชน์เหมือนกันนะ <laughs> ใช้ใช้แทนใช้แทนกรรไกรได้เลยเออ เออผมก็เพิ่งมาตัดตอนนี้นะผมก็ไม่เคยตัดเหมือนกันเพราะว่า หลักๆผมเริ่มแรกเดิมทีผมซื้อมาตัดแผ่นเหล็กนะครับแผ่นแผ่นเหล็กแผ่นเนี้ย นะครับแผ่นเหล็กที่เพราะว่าผมคือ โต๊ะโต๊ะพับนะครับมัน โต๊ะพับ เดิมทีมันน่าจะเป็นกระดาษอัดนะแผ่นกระดาษอัดนั่นนะแล้วก็มันเริ่มเสียผมก็ไปซื้อแผ่นเหล็กมานะครับแผ่นเหล็ก ที่ ที่เป็นหลังคาเมทัลชีตอะนะครับที่เป็นแผ่นแผ่นเรียบนะนะครับผมเอามาคลุม คลุมโต๊ะอีกอีกทีหนึ่งนะครับเป็นการซ่อมแซม ผมก็ไปซื้อตัวนี้นะครับในการตัดมันสามารถที่ตัดตัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วแต่เราได้หมดเลยนะครับผมใช้อุปกรณ์ตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ผ่านมาหลายปีแล้วก็ยังคมกริบเหมือนเดิมนะ นะครับยังยังคมกริบเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ บอกไว้ก่อนวันนี้ผมไม่ได้ค่าจ้างค่าจ้างค่าโฆษณาอะไรต่างๆไอ้สำหรับไอ้ครีมตัวนี้นะไม่มีนะครับไม่มีนะ <laughs> ไม่มีนะครับ อืมนะครับอ่ะ คือวันนี้ก็มาไขข้อข้องใจสำหรับบางท่านนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็สำหรับเพื่อนๆช่างที่เป็นช่างซ่อมพัดลมเนาะนะครับก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าวิธีการเอาขดลวดออกจาก สเตเตอร์ออกยังไงนะครับก็ผมก็คือสาธิตง่ายๆแบบนี้นะครับก็เอาออกแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับแต่สำคัญคือเราต้องมีอุปกรณ์นะครับ ต้องมีอุปกรณ์ในการ ตัดก่อนนะครับตัด อุปกรณ์ในการ ตัดขดลวดก่อน ตัดเสร็จเราถึงจะดึงออกได้นะครับไม่งั้นเราจู่ๆเราไปเอาเอาคีมมานะครับหรือบางคนเขาก็แบบใช้การทุบอะนะครับคือผมคิดว่าการทุบมันเป็นการสิ้นสิ้นเปลืองพลังงานโดยใช้เหตุนะครับคือบางทีเขาตัดฝั่งนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วก็ ใช้ตะปูบ้างใช้ค้อนใช้ไอ้ ไอ้ไขควงนะครับในการทุบทุบฝั่งนี้ลงไปนะครับทุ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 บ การทุบเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยมันก็ ยุ่ยยุ่ยเหมือนกับเป็นเศษฝุ่นเศษอะไรเลยอ่ะนะครับมันแบบไม่น่าดูด้วยนะครับ แล้วก็ฟุ้งกระจายอย่างเงี้ยนะครับแต่วิธีของผมนะ มันไม่ฟุ้งกระจายนะครับเส้นมันก็ยังเป็นเส้นอยู่นะนะครับแต่เส้นที่มันโดนตัดมันก็จะเป็นเส้นยาวๆก็แบบนี้อยู่ได้อยู่นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปแบบง่ายๆตามคำเรียกร้องนะครับ อืม ก็ เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับเราก็จะมามาพูดคุยกันเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของพัดลมนะครับในโอกาสต่อไปสำหรับเนื้อหาอื่นๆ สำหรับวันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องง่ายๆเกี่ยวกับการเอาขดลวดออกจากสเตเตอร์นะครับ ยังไงนะครับก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จากลากันไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ